สุคุนะนะตอนนี้นั้นต้องการต่อสู้กับมากิเซนอิน เพราะว่านอกจากนั้นแล้วทนายฮิงุรุมะอาโคสึยูตะรวมถึงเทพเจ้าสายฟ้าคาจิโมะฮาจิเมะ3คนนี้นั้นเป็นแค่เพียงจุดเรียกน้ำย่อย สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven2 Channel กับการวิเคราะห์มังงะซีรีส์ประจำวันเสาร์เรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ 253 และก่อนที่เราจะเริ่มในการวิเคราะห์คุณทราบกันหรือเปล่านะฮะว่ามหาเวทผนึกมารนั้นตีพิมพ์มาแล้วถึง 6 ปี เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเนี่ยจึงได้มีการทำภาพสีทั้งปกในและปกนอก นี่คือภาพสีของภาพปกนอกนะฮะเราจะเห็นว่าสุคุนะในตอนนี้นั้นแค่มือ 2 มือก็สามารถขยุมได้ทั้งยูตะและยูจิ คือภาพปกแม่งก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่ายังไงสุคุนะแม่งก็ชนะ ต่อมาเลยคือภาพสีปกในจะเป็นภาพของมังงะในตอนที่ 252 ที่ตัวของมากินั้นสามารถใช้ดาบฟามิยานแทงหลังสุคุนะได้ และในหน้านั้นก็จะมีคำพูดเขียนไว้ว่ามากิปะทะสุคุนะ การโจมตีรอบข้างหลังอย่างแยบยลประเด็นเลยคือภาพนี้เนี่ยมากิแม่งคืออย่างพระเอกส่วนยูจิกูนั้นเนี่ยคือพระเอกของเรื่องจริงๆแต่แม่งเสือกไม่มีบทนะฮะสุดท้ายแล้วก็เลยทำได้แค่ทำตาโต และนอกจากภาพของยูจิสังเกตนะฮะที่มุมล่างขวานิดนึงนี่คือภาพหน้าปกมหาเวทผนึกมารปกเล่ม 26 นั่นคือภาพของอาจารย์โกโจซาโตรุเย็ดเคหน้าของอาจารย์กูยังแก่เลยนะฮะนึกว่าอาจารย์โกโจตอนอายุ 50 นะฮะรอยยิ้มแม่งแบบ แม่งไม่ได้มีความหล่อเลยเอาจริงไปสู้กับปกเล่มก่อนที่สุคุนะแม่งสิงร่างเมงูมิยังไม่ได้เลยอันนั้นน่ะคืออย่างเท่และโคตรหล่อเลยแต่ก็นั่นแหละช่างแม่งไปอ่ะใช่งั้นเรากลับเข้าสู่การวิเคราะห์กันดีกว่าการวิเคราะห์ในมังงะตอนนี้นั้นประกอบไปด้วย3หัวข้อเลยนะฮะพูดแบบสั้นๆง่ายๆเลยนะฮะ1มากิ2สุคุนะและ3คุซากาเบะเริ่มจากตัวละครตัวแรกก่อนเลยมากิเซนอินเรารู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าตัวเธอนั้นต้องมาสุดท้ายแล้วการมาของเธอเนี่ยกลับเป็นว่าตัวเธอนั้นมาหลังยูตะซะอีกผมคิดว่าในตอนแรกมากิกับยูตะเนี่ยจะร่วมกันต่อสู้กับสุคุนะแบบ2คนลุมเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มียูจิคนนึงไม่น่าจะเป็น team fight ที่ดีมากสุดท้ายเลยคือให้มากิลอบสังหารในการโจมตีและการลอบสังหารนะมันก็ทำได้ดีนะเว้ยแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วอ่ะมันก็ยังไม่สามารถจัดการสุคุนะได้จริงๆอ่ะคือคุณลองคิดตามดูมากิเนี่ยแทงทะลุหัวใจและจากข้างหลังเลยแม่งควรตายใช่ป่ะสุคุนะแม่งเอาพลังงานคำสาปไปบีบหัวใจให้หัวใจเต้นและระหว่างนั้นสุคุนะก็ใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาหัวใจเขาแต่แค่การรักษาจากดาบของมากิเนี่ยมันทำได้ช้ากว่าการรักษาจากการโจมตีแบบอื่นเท่านั้นเองแค่นั้นจริงๆและพอคุณมาดูในมังงะตอนนี้คุณจะเห็นว่ามังงะในตอนนี้มากิเนี่ยแทบจะไม่สามารถทำอะไรสุคุนะได้เลยเว้ยถ้าเกิดเราต่อสู้แบบตรงๆอ่ะเอาแบบตรงๆเลยนะพยายามเข้าโจมตีสุดท้ายสุคุนะก็สามารถใช้2มือในการรับการโจมตีได้แบบนั้นเท่ากับว่าตัวของมากิในการเผชิญหน้ากับสุคุนะตรงๆเนี่ยมันต่อสู้ได้ยากมากเลยนะคุณเพราะว่าต่อให้โจมตีแบบไหนสุคุนะเนี่ยที่มีประสบการณ์มากกว่าเนี่ยมันก็สามารถรับการโจมตีได้ ดังนั้นแล้วหลังจากนี้เนี่ยการที่สุคุนะจะบาดเจ็บจากมากิเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากแต่คือผมไม่ได้บอกนะฮะว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ผมคิดว่ามันเป็นไปได้แหละเพราะว่าในกรณีของมากิตัวเธอเนี่ยแตกต่างจากนักคุณไสยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วสัญชาตญาณในการต่อสู้ที่สุคุนะต้องใช้เนี่ยมันจะยากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสที่มากิเนี่ยจะลอบสังหารสุคุนะได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถึงแม้มากิจะสามารถทำได้เนี่ยมากิก็ต้องใช้ดาบไฟวิญญาณในการเข้าโจมตีนะเพราะถ้าเกิดคุณดูจากมังงะในตอนนี้มากิใช้ตัวเข้าโจมตีสุคุนะเนี่ยและสุคุนะจะไม่ได้บาดเจ็บอะไรจากมากิมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วมีแต่ต้องใช้ดาบไฟวิญญาณในการเข้าโจมตีเท่านั้นส่วนตัวของมากิที่ว่าถึกทนเนี่ยอันนี้ยอมรับเลยนะฮะว่ามังงะในตอนนี้นั้นมากิแม่งถึกทนจริงและเห็นมีบางคนคอมเมนต์นะฮะบอกโอ้โหมากิต้องถึกอยู่แล้วพี่มันคล้ายกับยูจิเลยคือจริงๆเราไม่ใช่นะฮะเพราะว่าสุคุนะก็ได้พูดถึงจุดนี้เหมือนกันนั่นคือความเหมือนของมากิและยูจิรวมถึงพูดจาบัฟมากิด้วยตัวสุคุนะได้พูดทำนองที่ว่าตัวของมากินั้นน่ะแตกต่างจากไอ้เด็กโง่นั่นเด็กโง่นั่นที่ว่าหมายถึงตัวของยูจินั่นเองที่แบบยูจิแม่งทำอะไรได้แบบไม่เต็มที่อ่ะคือกลางอะไรอย่างนั้นอ่ะแต่ว่ามากินั้นเนี่ยตัดทิ้งซึ่งทุกอย่างจนเหลือเพียงความว่างเปล่าที่บริสุทธิ์ไอ้ความว่างเปล่าที่ว่านั่นน่ะคือกายเนื้อกายหยาบอย่างเดียวเว้ยมันไร้ซึ่งพลังงานคำสาปพลังงานคำสาปของมากิเลยคือศูนย์ถูกปะแต่ว่าตัวของยูจิเนี่ยไม่ได้พลังงานคำสาปเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นแล้วจากประโยคนี้เนี่ยยังไงซะสองตัวละครนี้ก็ไม่เหมือนกันตัวของมากินั้นถึกกว่าเยอะมากคุณอย่าได้ลืมนะเวลาสุคุนะโจมตียูจิเนี่ยพลังงานคำสาปที่ออกมันจะไม่ได้ออกแบบเต็มที่เว้ยแต่กลับกันถ้าเกิดเป็นตัวละครตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่นมากิหรืออะไรเงี้ยที่ไม่ใช่ยูจิเนี่ยสุคุนะมันโจมตียังไงพลังงานคำสาปเนี่ยมันก็ออกมาแรงกว่าที่ส่งหายูจิแน่นอนดังนั้นแล้วสิ่งที่มากิได้โดนในมังงะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น 1. ฮาชิช่วงท้อง 2. ฮาชิกลางใบหน้าและ 3 คือโดนท่าสุคุนะต่อยช่วงท้องด้วยโคกุเซนถึงยังไงซะนะฮะผมมองว่า3ท่านี้เนี่ยยังเอามากิไม่ลงแน่ๆเว้ยสาเหตุก็เพราะว่าสุคุนะได้พูดจาบัฟมากิไปเยอะมากเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสสูงมากที่มากิจะไม่ได้ร่วงในมังงะตอนนี้วิเคราะห์เรื่องต่อมาเลยคือเรื่องของราชาคำสาปเรียวเมนสุคุนะเห็นมีหลายคนเริ่มออกมาบ่นแล้วนะฮะตอนสู้กับอาจารย์โกโจนันกวาจัดหนักแล้วนะทำไมโกโจยังบอกว่าสุคุนะไม่เอาจริงวะพอมาในมังงะตอนนี้อีกนะโอ้โหอุราเมะก็ได้พูดต่อว่าท่านสุคุนะยังไม่ได้ใช้พลังอย่างเต็มที่โอ้โหแล้วคุณลองคิดดูดินี่ขนาดสุคุนะยังไม่ใช้พลังเต็มที่นะยังขนาดนี้เลยนะสามารถจัดการอาจารย์โกโจที่ว่าเก่งสุดในยุคและจัดการตัวของมากิได้รวมถึงยังมีคำที่ได้พูดจาเป็นปมอีกว่ายังไม่ได้เอาจริงเอาจริงๆนะมึงนี่เกินหน้าเกินตามากเลยเฮียแต่ผมขอชั่งหัวเรื่องนั้นไว้ก่อนเรามาวิเคราะห์สุคุนะในมังงะตอนนี้ตัวของสุคุนะหลังจากชนะอาจารย์โกโจซาโตรุได้พวกเราเนี่ยจะเห็นว่าตัวของสุคุนะนั้นยิ้มให้กับอาจารย์โกโจซาโตรุนั่นหมายถึงสุคุนะเนี่ยสนุกนะที่ได้ต่อสู้กับอาจารย์โกโจซาโตรุนะแต่ว่าหลังจากอาจารย์โกโจซาโตรุนี่สิไม่ว่าจะเป็นทนายฮิงุรุมะคาจิโมะฮาจิเมะอโคสึยูตะอย่างน้อยผมว่าตัวของยูตะก็น่าจะตึงอยู่ถูกปะสำหรับสุคุนะแล้วผมว่าโคสึยูตะนี่สามารถทำให้สุคุนะนั้นบาดเจ็บได้สาหัสอยู่นะแต่พอมาในมังงะตอนนี้ปรากฏว่าไอ้สามตัวละครที่ผมไม่ได้มีการเอ่ยมา แม่งแค่ทำได้เพียงแค่โชว์เขี้ยวของตัวเองเท่านั้นนะสรุปสั้นๆเลยคือเป็นแค่เพียงตัวละครเรียกน้ำย่อยไอสัตว์ตัวของยูตากูเป็นได้แค่นี้เองเหรอทนายฮิงุรุมะเนี่ยเข้าใจได้เว้ยคาจิโมฮาจิเมะเข้าใจได้แต่คือยูตากูกับยูจิเนี่ยลุมต่อสู้มึงแบบอย่างสุดเลยนะตัวมึงกลับบอกว่าอะไรเรียกน้ำย่อยเย็ดแม่เฮียมึงจะเก่งเกินไปแล้วคือตอนนี้เท่าที่ผมได้มีการอ่านมาคู่ต่อสู้ทั้งหมดของสุคุนะนะเวลาสุคุนะแม่งเจอนะหนึ่งแม่งจะปากดีเว้ยแม่งปากดีใส่คู่ต่อสู้ก่อนเลยในระหว่างปากดีมีแอบแซะแอบด่ายูจิอยู่ในนั้นหลังจากนั้นปุ๊บชนะคู่ต่อสู้นะฮะมีคู่ต่อสู้คนใหม่มาอีกจากนั้นก็ปากดีใส่อีกนะฮะเป็นวัฏจักรวนอยู่อย่างนี้ 4-5 รอบเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะพอได้มาเห็นคำว่าหลังจากการตายของอาจารย์โกโจแล้วเนี่ยไอ้3ตัวละคร3หน่อเนี่ยแม่งแค่ตัวละครเรียกน้ำย่อย หมดคำจะพูดอ่ะไอ้เหี้ยคือแบบ ไอ้สัตว์เด้อ เอาแต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วนะฮะก็ยังมี keyword หนึ่งที่ได้พูดว่าสุคุนะเนี่ยไม่อยากต่อสู้กับมากิเว้ยสิ่งที่ทำให้สุคุนะแม่งรู้สึกหิวอีกทีหนึ่งนั่นก็คือมากิเซนอินง่ายๆเลยคือมากินั่นคืออาหารหลักเพราะฉะนั้นด้วยประโยคนี้เนี่ยผมจึงได้คิดว่ามากิไม่น่าโดนจัดการง่ายๆในมังงะตอนนี้นั่นเองวิเคราะห์ต่อมาเรื่องของคุซากาเบะนะฮะด้วยคำถามแรกที่ได้มีการเปิดมาของมังงะตอนนี้นั่นเป็นการบัฟคุซากาเบะอย่างดีคำถามนั้นคือนักคุณไสยระดับหนึ่งใครเก่งที่สุดโดยปกติเรานักคุณไสยระดับหนึ่งนั้นประกอบไปด้วย5ตัวละคร1นานามิ2เมเม3โทโด4คุซากาเบะ5จารย์ใหญ่ยากะโดยคำตอบเสียงส่วนมากนะฮะได้พูดว่าคุซากาเบะนั้นเก่งที่สุดส่วนตัวแล้วไม่ว่าเมเมกับนานามิเนี่ยจะพูดยังไงผมเชื่อคำพูดของอาจารย์โกโจนะเพราะว่าอาจารย์โกโจก็ได้บอกคุซากาเบะนั้นเก่งสุดถ้าเกิดไม่นับรวม3ตระกูลใหญ่แถมเลยคือตอนท้ายของ235คุซากาเบะนั้นเนี่ยเหมือนจะมีท่าทีต้องต่อสู้1-1กับสุคุนะและแน่นอนแหละว่าคุซากาเบะมันต้องแพ้อยู่แล้วถูกไหมมันจะไปสู้ได้ไงราชาคำสาปแม้ว่าตัวของสุคุนะนั้นจะบาดเจ็บสาหัสจากการโดนโจมตีต่างๆนานาและไม่สามารถใช้คุณไสยย้อนกลับได้อย่างดีเยี่ยมก็ตามแต่ว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงคุซากาเบะยังไงซะก็แพ้หรือต่อให้คุซากาเบะเนี่ยมีมีดสั้นเสเวตาส่วนของนานามินะในการโจมตีเลยคือโจมตีติดคีเนี่ยแรงแน่นอนแต่ก็เหมือนเดิมแพ้เหี้ยยังไงก็แพ้ไอสัตว์เอาอะไรมาชนะง่ายๆเลยยูตะชนะฮิงุรุมะคาชิโมฮาจิเมะไอ้เหี้ยพวกนี้แค่น้ำย่อยนะคุณลองคิดดูดิและไอ้คุซากาเบะแม่งคืออะไรแม่งคงเป็นได้แค่แบบเศษซากของน้ำย่อยที่แบบว่าไปติดอยู่ตามร่องของกระเพาะอาหารน่ะมันเป็นได้แค่นั้นแหละดูหน้าคุซากาเบะในตอนท้าย นี่คือฉันต้องต่อสู้กับสุคุนะเหรอคือแบบตอนท้ายนี่แบบอยากหัวเราะด้วยนะแต่ก็แอบสงสารนะมันแลแบบ เป็นตัวละครสิ้นหวังจริงๆนะของมังงะตอนนี้เนี่ยเป็นกูนี่กลัวดาบเสียบคอตัวเองตายไปแล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ